สอนลูกท่องศัพท์แบบนี้ไม่ดีแน่ คุณใช่ไหมคะที่อยากให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะให้ลูกเนี่ยเก่งคำศัพท์จำคำศัพท์ได้เยอะๆ ก็เลยสอนลูกให้ท่อง C A T cat แมว R A T rat หนู หรือไม่ก็อาจจะไปซื้อ flashcard แล้วก็ให้ลูกท่องศัพท์เป็นคำๆ แต่ไก่อยากจะบอกว่าวิธีแบบนั้นมันไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ลูกก็จะจำได้แค่คำศัพท์แล้วก็ความหมายแต่จะไม่รู้วิธีการใช้งานค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะสอนลูกให้รู้จักคำว่า bed ที่แปลว่าเตียงนอน คุณก็จะต้องพาลูกไปดูเตียงจริงๆค่ะ แล้วก็สร้างประโยคแบบง่ายๆ ให้ลูกเห็นว่าคำว่า bed เนี่ยเวลามันเอาไปอยู่ในประโยคเนี่ยมันใช้งานยังไง ยกตัวอย่างเช่น This is our bed. The bed is for sleeping. It's comfy. Do you like our bed? I like it very much. อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ หรืออยากจะให้ไก่นะคะทำเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกไก่ด้วย และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ